สามกลุ่มอาหารที่อาจทำให้คุณต้องถูกฟอกไต ไม่น่าเชื่อนะคะ ประชากรประเทศไทยนะคะ เจ็ดสิบ ล้านคนนะคะ มีผู้ป่วยไตเสื่อมสูงถึง สิบ ล้านคนค่ะ และในจำนวนนี้นะคะ ที่ผู้ป่วยไตเสื่อมเนี่ย สิบ ล้านคนเนี่ยนะคะ บางคนก็ไม่รู้ว่าตัวเองไตเสื่อมอยู่ด้วยค่ะ โปรบีจึงอยากแนะนำนะคะ ชักชวนให้เพื่อนๆนะคะ ไปตรวจสุขภาพประจำปีกันค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ ผู้ที่อายุ สามสิบห้า ปีขึ้นไปแล้วนะคะ หรือผู้ที่มีโรคประจำตัวเป็นความดันสูง เป็นเบาหวาน อย่างนี้นะคะ มีความเสี่ยงที่จะไตเสื่อมเลยล่ะค่ะ และหลายคนนะคะ มารู้ตัวอีกทีหมอก็บอกว่า เอ๊ะ คุณไตเสื่อมแล้วนะ จะต้องฟอกไตแล้ว ตกใจกันเยอะเลยค่ะ เพราะว่าเราก็ไปหาหมออยู่ตลอดเวลา กินยาความดัน กินยาเบาหวานตามที่คุณหมอสั่ง ทำไมอยู่ๆคุณหมอบอกว่าไตเสื่อม ไตเสื่อมไม่มียารักษานะคะ เราต้องดูแลตัวเองค่ะ และถ้าคุณไปตรวจสุขภาพประจำปีนะคะ หรือไปตรวจเลือดบ่อยๆเนี่ย ค่าเลือดนะคะ หัดอ่านนะคะ ถ้าเกิดอ่านไม่ได้นี่ก็ปรึกษาโปรบีได้นะคะ โปรบีจะได้คุย จะได้ดูให้นะคะว่าไตคุณเนี่ยยังทำงานปกติดีอยู่หรือเปล่า วันนี้โปรบีจะมาคุยเรื่อง สาม กลุ่มอาหารก่อนค่ะ ว่า สาม กลุ่มอาหารนี้สำคัญยังไงนะคะ ถ้าคุณไม่ระวังนะคะ อาจถูกฟอกไตได้ค่ะ กลุ่มแรกนะคะ คือโปรตีนค่ะ โปรตีนเนี่ยนะคะ คุณก็คงรู้รู้จักในนามว่ามันเป็นพวกหมูเห็ดเป็ดไก่อะไรอย่างนี้นะคะ ก็คือพวกเนื้อสัตว์ต่างๆนะคะ ร่างกายเราต้องการค่ะ เพราะว่าเราเนี่ยต้องได้ เอ่อ ต้องสร้างกล้ามเนื้อนะ ต้องมีพลังงานที่จะเดินเหิน ต้องใช้ชีวิตประจำวันเนี่ยนะคะ ต้องได้พลังงานจากโปรตีนนะคะ ถ้าเกิดคุณปกติดีนะคะ คุณก็ทานเท่าไหร่ก็ได้ค่ะ ทานอะไรก็ได้ด้วย อะไรอร่อยอร่อยก็ทานนะคะ แต่จริงๆแล้วบีก็อยากจะแนะนำนะคะ ว่าถ้าเกิดเป็นพวกเนื้อสัตว์ที่ติดมันเยอะๆนะคะ หรือมีหนังเยอะๆอะไรหนังหมูหนังไก่อะไรอย่างนี้นะคะ เลี่ยงๆได้ก็ดีค่ะ ไม่งั้นก็อาจจะแบบมีโรคอื่นตามมานะคะ หรือว่าน้ำหนักเยอะหรืออ้วนขึ้นได้ค่ะ ทีนี้ถ้าเกิดคุณเป็นผู้ป่วยไตเสื่อมระยะสี่ระยะห้านะคะ มาเตือนตรงนี้ค่ะว่าโปรตีนเนี่ยอันตรายมาก แต่คุณก็ต้องทานนะคะ เพราะว่าเรายังต้องการพลังงานอยู่นะคะ จากการที่เรามีกล้ามเนื้อจะเดินไปเดินมาเนี่ยนะคะ เรายังต้องทานโปรตีน แต่เขามีจำกัดให้ค่ะว่าผู้ป่วยไตเสื่อมระยะสี่ระยะห้าเนี่ย ทานโปรตีนเยอะไม่ได้ เพราะอะไร เพราะว่า การทานโปรตีนเข้าไปในร่างกายนะคะ ร่างกายย่อยเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะ ส่วนหนึ่งกรดอะมิโนก็เอาไปใช้งาน แต่มันมีของเสียค่ะ ไอ้ของเสียตรงนั้นแหละที่พอไตเสื่อมแล้วเนี่ย มันจะขับออกไม่ค่อยได้แล้ว ไตมีปัญหาจะขับของเสียที่ย่อยโปรตีนออกไม่ได้ค่ะ และเมื่อค้างค้างอยู่ในร่างกายเยอะๆนะคะ อันนั้นจะเป็นอันตรายถึงชีวิตทีเดียวค่ะ ของเสียนะคะ คราวนี้ทานได้มากเท่าไหร่ ไตเสื่อมระยะสี่ระยะห้านะคะ นักกำหนดอาหารเนี่ยเขากำหนดไว้ว่าคุณทานได้ ปริมาณเท่ากับน้ำหนักตัวคุณนะคะ คูณด้วย ศูนย์จุดห้า กรัม ก็จะเป็นจำนวนกรัมที่คุณทานได้ต่อวัน อุ้ย คราวนี้เนี่ยมันแค่ไหนเหรอ สมมุติคูณออกมาแล้ว สิบ กรัม ห้าสิบ กรัมเนี่ยมันแค่ไหนนึกไม่ออกใช่ไหมคะ เขาก็กำหนดมาให้เลยนะคะ คร่าวๆเลยนะคะว่าโปรตีนที่ทำสุกแล้วเรียบร้อยเนี่ยนะคะ ใส่ในช้อนโต๊ะนะคะ ช้อนโต๊ะ ช้อนที่ตักข้าวทานเนี่ยนะคะ คือมื้อละสองช้อนค่ะ โปรตีนมื้อละสองช้อน สามมื้อก็คือหกช้อนนะคะ วันหนึ่งคุณทานโปรตีนได้หกช้อนโต๊ะค่ะ คราวนี้มาพูดถึง อันนี้คือปริมาณแล้วว่าผู้ป่วยไตเสื่อมระยะสี่ระยะห้าทานได้แค่นี้นะ ก็คือมันน้อยนะ คือไอ้ไม่ทานเลยก็ไม่ได้ เดี๋ยวไม่มีแรง ไอ้ทานมากกว่านี้เนี่ยก็จะเป็นพิษนะคะ คราวนี้ประเภท ประเภทไหนที่เราควรจะเลือกทานนะคะ ถ้าระยะสี่ระยะห้าเนี่ยนะคะ นักกำหนดอาหารได้บอกไว้แล้วนะคะว่าขอเป็นโปรตีน ชนิดดีนะคะ ชนิดดีก็คือเป็นโปรตีนที่มาจากสัตว์นะคะ แต่สัตว์ในที่นี้คือแค่พวกปลานะคะ เนื้อขาว อกไก่ ไม่เอาหนังนะคะ แล้วก็พวกกุ้งได้นะคะ ปลาหมึกอะไรอย่างเงี้ยนิดหน่อยนะคะ คอเลสเตอรอลสูงนิดหน่อยไม่เป็นไรค่ะ เอาโปรตีนมาใช้ก่อน แล้วก็ไข่ขาวนะคะ นี่คือเป็นโปรตีนชนิดดีนะคะ ที่คุณจะได้กรดอะมิโนไปใช้ย่อยง่าย แล้วก็พิษน้อยสุดนะคะ แต่ปริมาณเนี่ยต้องสองช้อนโต๊ะนะคะ ต่อมื้อ หมายความว่าถ้ามื้อนั้นเนี่ยนะคะ คุณมีเนื้อปลาแล้ว สองช้อนโต๊ะ คุณก็ไม่ควรทานไข่ขาวหรือกุ้งหรือปลาหมึกอะไรเพิ่มนะคะ ทางนักกำหนดอาหารเนี่ยนะคะ เขากำหนดไว้ว่าโปรตีนที่ได้จากสัตว์เนี่ยนะคะ จะเป็นโปรตีนที่ดีกว่าที่มาจากพืชนะคะ มันยังมีธัญพืชแล้วก็มีพวกถั่วบางชนิดใช่ไหมคะ ที่ให้โปรตีน แต่อันนั้นไม่แนะนำนะคะ เพราะว่ามีฟอสฟอรัสค่ะ มีแร่ธาตุชื่อฟอสฟอรัส ซึ่ง เป็นปัญหากับคนไตเสื่อมอีกเช่นกันค่ะ เพราะเป็นแร่ธาตุที่ร่างกายนะคะ ไตเสื่อมระยะสี่ระยะห้าไม่สามารถขับฟอสฟอรัสส่วนเกินออกจากร่างกายได้ ถ้าคุณทานพวกธัญพืชนั้นเนี่ย นอกจากได้โปรตีนน้อยกว่าเนื้อสัตว์แล้วยังได้ฟอสฟอรัส แถม ซึ่งอาจจะทำให้คุณคันได้ค่ะ ผู้ป่วยไตเสื่อมที่คันเยอะๆนั่นอาจจะมีปัญหาว่าทานฟอสฟอรัสเยอะไปนะคะ โอเค นี่คือหมวดแรกนะคะ กลุ่มแรกคือโปรตีนที่ต้องระวังกันค่ะ ถ้าทานพลาดไปเยอะเกินไปนะคะ ค่า บี ยู เอ็น สูง ค่า creatinine สูงมากๆ อาจจะโดนฟอกไตได้ค่ะ กลุ่มที่สองนะคะ คือกลุ่มโพแทสเซียมค่ะ โพแทสเซียมนะคะ เป็นแร่ธาตุอีกชนิดหนึ่งนะคะ ที่พอไตเสื่อมระยะสี่ระยะห้าเนี่ยนะคะ เขาไม่สามารถจะปรับสมดุลแร่ธาตุได้ แล้วก็เลยจะทำให้โพแทสเซียมเนี่ยคั่งค้างอยู่ในร่างกายนะคะ คั่งค้างแล้วมันไม่ดีตรงไหน โพแทสเซียมควบคุมการเต้นของหัวใจค่ะ ถ้ามีมากเกินไปในร่างกายนะคะ หัวใจอาจจะเต้นผิดปกติ หรืออาจหยุดเต้นเสียชีวิตได้ค่ะ และโพแทสเซียมมันอยู่ในไหน มันอยู่ในพวกผักและผลไม้ค่ะ ผักและผลไม้เนี่ยไม่ใช่ทุกประเภทที่มีฟอสฟอรัสสูงนะคะ บางประเภทก็มีสูง บางประเภทก็มีกลาง มีต่ำอะไรแบบนี้นะคะ ซึ่ง B เนี่ยมีคลิปนะคะ แยกต่างหากให้นะคะ ว่าเออผักฟอสฟอรัสสูงมีอะไรบ้าง ผลไม้อันไหนที่สูงไม่ควรทาน อันไหนควรทานอะไรอย่างนี้นะคะ บีมีคลิปแยกต่างหากให้นะคะ เดี๋ยวไงบีใส่ลิงก์ไว้ข้างล่างนะคะ เพื่อนๆไปดู แล้วก็เข้าไปศึกษาเพิ่มเติมได้นะคะ แต่ นักกำหนดอาหารนะคะ แล้วก็คุณหมอนะคะ เขาเคยพูดไว้นะคะว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้ป่วยไตเสื่อมระยะสี่ระยะห้านะคะ ตรวจเลือดมาเนี่ยจะเจอว่าโพแทสเซียมสูง แล้วก็มีความเสี่ยงที่จะหัวใจวายนะคะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆต้องระวังเรื่องโพแทสเซียมกันมากๆนะคะ ผักที่โพแทสเซียมสูงส่วนมากก็จะเป็นพวกที่แบบสีเขียวเข้มๆ สีเข้มๆนะคะ อย่างเช่นบรอกโคลีอย่างนี้นะคะ แครอทอย่างนี้นะคะ เอ่อ มะเขือเทศ ฟักทองอะไรอย่างนี้นะ สีสดๆสวยๆนั่นโพแทสเซียมเยอะมากเลยค่ะ แต่ถ้าเกิดมื้อไหนนะคะ นานๆทีเนี่ยคุณอยากจะลองทานสักทีเนี่ยเขาก็ให้ไปต้มก่อนค่ะ สับให้เป็นชิ้นเล็กนิดนึง แล้วก็ไปต้มเทน้ำทิ้งนะคะ แล้วก็ทานแต่ผักนี้ได้บ้างนะคะ ส่วนผลไม้ที่โพแทสเซียมสูงนะคะ โห ตอนนี้กำลังอยู่ในตลาดเลยละค่ะ ทุเรียนค่ะ ทุเรียนเนี่ยโพแทสเซียมสูงมากนะคะ แล้วก็อย่างเช่นกล้วยส้มอะไรอย่างนี้โพแทสเซียมสูงนะคะ จริงๆบ้านเราอุดมสมบูรณ์ค่ะ มีผลไม้อีกเยอะแยะที่คุณทานได้นะคะ ผู้ป่วยไตเสื่อมระยะสี่ระยะห้าก็ทานเป็นพวกชมพู่มะม่วงดิบอะไรแบบนี้แทนนะคะ แอปเปิ้ล แอปเปิ้ลอะไรแบบนี้นะคะ ก็ทานพวกนั้นดีกว่า ก็ดูแลเรื่องโพแทสเซียมกันด้วยค่ะ อันนี้กลุ่มที่สามนะคะ กลุ่มที่สาม กลุ่มสุดท้ายที่จะมาคุยวันนี้นะคะ ก็คือ น้ำดื่มค่ะ น้ำธรรมดานี่เลยนะคะ น้ำดื่มน้ำเปล่าน้ำไม่มีรสไม่มีสีเนี่ยนะคะ ขนาดว่าไม่มีรสไม่มีสีเนี่ยนะคะ ยังมีอันตรายเลยนะคะ ถ้าเกิดดื่มมากไปหรือดื่มน้อยเกินไปนะคะ เพราะฉะนั้นผู้ป่วยไตเสื่อมระยะสี่ระยะห้าเนี่ยไม่แนะนำให้ดื่มน้ำที่มีรสมีสีเลยค่ะ เพราะขนาดน้ำเปล่านะคะ ไม่มีรสไม่มีสีเนี่ยยังจะต้องควบคุมเลยค่ะ ถ้าเกิดคุณเป็นคนปกตินะคะ ไม่ได้มีโรคเสื่อมอะไรนะคะ คุณก็ดื่มน้ำเป็นปกติได้นะคะ เอาน้ำหนักตัวเองนะคะ คูณด้วย สามสิบ นะคะ ก็จะออกมาเป็นจำนวน ซีซี ที่คุณดื่มน้ำได้ต่อวัน อย่างเช่นคุณหนัก ห้าสิบ กิโลใช่ไหมคะ คูณด้วย สามสิบ อย่างนี้นะคะ ก็จะเป็น หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี ใช่ไหมคะ ก็คือดื่มน้ำได้วันนั้นลิตรครึ่ง แต่ ถ้าเกิดคุณไตเสื่อมระยะสี่ระยะห้า คำนวณแบบนั้นไม่ได้แล้วค่ะ เพราะว่าการดื่มน้ำเยอะนะคะ ไตเสื่อมขับออกไม่ได้ ตัวก็อาจจะบวมค่ะ คุณก็อาจจะขาบวมได้นะคะ ตาบวมหน้าบวม หรือบางคนอาจจะน้ำท่วมปอดอีกค่ะ เพราะฉะนั้นปริมาณน้ำนะคะ ที่ผู้ป่วยไตเสื่อมระยะสี่ระยะห้าจะดื่มได้เนี่ย วิธีการคำนวณนะคะ คือ น้ำที่คุณปัสสาวะออกนะคะ หนึ่งวันนะคะ บวก ห้าร้อย ซีซี เอ๊ะ แล้วคราวนี้เนี่ยคุณจะรู้ได้ยังไงว่าน้ำที่คุณปัสสาวะออกเนี่ยมันแค่ไหน ก็ตวงค่ะ ตวงก็คือฉี่แล้วก็ปัสสาวะแล้วก็ตวงไว้นะคะ มีหลักการอย่างนี้นะคะ เขา เขาให้ ปัสสาวะ เจ็ด วันนะคะ แล้วก็เอามาบวกกันแล้วก็หารเจ็ด อย่างเช่นวันนี้วันศุกร์ใช่ไหมคะ คุณก็คิดวันศุกร์ เอาเริ่มต้นพรุ่งนี้ดีกว่าวันเสาร์นะคะ พรุ่งนี้วันเสาร์คุณเริ่มตวงเลย ว่าวันเสาร์ตั้งแต่ตื่นมานะคะ ยานนอนนะคะ จนถึง สิบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยนะคะ คุณปัสสาวะไป เท่าไหร่ตวงไว้จดไว้นะคะ ไม่ต้องเก็บไว้นะคะ เททิ้งนะคะ แล้วก็จดไว้ พอวันอาทิตย์นะคะ คุณก็ทำอย่างเดียวกันนะคะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ปัสสาวะออกเท่าไหร่จดไว้เททิ้ง จนกระทั่งครบถึงวันศุกร์หน้านะคะ ก็จะเป็น เจ็ด วัน คุณก็เอาตัวเลขที่จดไว้นะคะ ทุกวันนั้นนะเอามาบวกกัน แล้วก็หาร เจ็ด นะคะ ก็จะเป็นจำนวนปริมาณนะคะ ที่ คุณ ปัสสาวะ หนึ่ง วันใช่ไหมคะ แล้วก็บวกไป ห้าร้อย ซีซี ก็จะเป็นจำนวนน้ำดื่มที่ผู้ป่วยไตเสื่อมระยะสี่ระยะห้าสามารถดื่มได้ต่อ หนึ่ง วันค่ะ อ่ะ ไม่ใช่แค่นั้นนะ ยังไม่จบค่ะ มันมีน้ำจากอาหารอีกค่ะ บางทีเนี่ยไม่ใช่บางทีคือทุกมื้อที่คุณทานอาหารคุณก็จะได้รับน้ำใช่ไหมคะจากกับข้าวเอยจากผลไม้เอยหรือขนมนะคะช่วงร้อนๆบางทีก็อาจจะมีขนมหวานมีน้ำแข็งอะไรแบบนี้นะคะซึ่งนั่นก็รวมอยู่ในจำนวนน้ำที่คุณดื่มได้ต่อวันด้วยค่ะ นักกำหนดอาหารนะคะเขาก็ได้บอกไว้ว่าเออหนึ่งมื้อเนี่ยนะคุณอาจคุณน่าจะได้น้ำนะคะจากอาหารประมาณหนึ่งร้อยซีซีนะเพราะฉะนั้นเนี่ยสามมื้อก็สามร้อยซีซีเนี่ยหักออกจากน้ำที่คุณดื่มได้ด้วยนะคะยกตัวอย่าง เช่นคุณตวงแล้วนะคะปรากฏว่าคุณเนี่ยปัสสาวะวันละ หนึ่งพัน ซีซีนะพอบวกห้าร้อยที่เขาอนุญาตนะก็เป็น หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี ก็คือลิตรครึ่งใช่ไหมคะที่คุณดื่มได้ แต่ ต้องหักน้ำที่ดื่มเอ่อน้ำที่ทานกับมื้ออาหารด้วยนะคะอีกสามร้อยซีซีใช่ไหมคะหักหัก หนึ่งพันห้าร้อย ก็จะเหลือแค่ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี เท่านั้นที่คุณดื่มน้ำเป็นน้ำเปล่าๆอย่างนี้นะคะดื่มได้ เพราะว่าพอรวมกับอาหารก็จะเป็น หนึ่งพันห้าร้อย เป็นจำนวนที่คุณดื่มได้พอดีเห็นไหมคะว่าน้ำก็สำคัญนะคะที่จะทานปริมาณให้ถูกต้องและถ้าคุณทานดื่มให้ถูกต้องนะคะก็จะประคับประคองนะคะไตของคุณนะคะไม่ให้เสื่อมมากไปกว่านี้นะคะไม่โดนฟอกไตด้วยค่ะนี่คือสามกลุ่มอาหารนะคะที่โปรบีอยากมาแนะนำวันนี้แล้วก็ยังอยากจะย้ำเตือนนะคะว่า เพื่อนๆที่มีความเสี่ยงนะคะไปหรือว่าอายุสามสิบห้าขึ้นไปหรือว่าแม้กระทั่งผู้ป่วยที่ไตเสื่อมระยะสี่ระยะห้านี่นะคะไปตรวจเลือดกันบ่อยๆนะคะดูผลเลือดค่ะว่าตอนนี้ค่า บี ยู เอ็น ของคุณเท่าไหร่ค่า creatinine เท่าไหร่มีโพแทสเซียมสูงไหมมีโซเดียมสูงหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะคะเพราะว่ามันจะช่วยให้คุณเนี่ยเลือกอาหารทานได้ถูกต้องอาหารถูกกลุ่มนะคะปริมาณถูกต้องประเภทถูกต้องแล้วคุณก็จะห่างไกลการฟอกไตได้ค่ะ ถ้าคุณคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะก็กดไลค์กดแชร์ให้โปรบีด้วยนะคะ แล้วโปรบีจะมาเล่าเรื่องดีๆดูแลสุขภาพแบบนี้ให้ฟังอีกค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะกด subscribe YouTube บีด้วยนะ ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย